สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้นำความน่ารักของยายโชคมาอีกแล้วค่ะ พอดีวันนี้แวะไปบ้านหลานเนาะ แวะไปบ้านลูกแม่เกียงอะค่ะ ก็เลยได้ถ่ายคลิปยายโชคมาให้ดูนะคะ ความสุขของยายโชคในยามบ่ายนะคะ ตอนที่แม่กิ่งไปตอนแรกๆนั่งกระดิกหางดิ๊กดิ๊กดิ๊กใส่เลยนะคะ พอเขาพอเข้าไปสักพักเขาค่อยไม่กระดิกแล้วค่ะ มีความสุขมากๆ นอนฟังเพลงนะคะ พี่บาสเปิดเพลงให้ฟัง หมาเป็นหมาที่มีความสุขค่ะ นอนฟังเพลง นอนฟังเพลง นอนโกกพัดลมนะคะ ช่วงนี้ถ้าได้ไปบ่อยๆ ก็จะอาจจะได้ถ่ายคลิปมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นยายโชคบ่อยๆนะคะ ไปรอบนี้อ้วนมากค่ะ อ้วนมากยายโชค กินแล้วก็นอนแล้วก็นอนฟังเพลงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูเด็กๆตระกูลทองกันต่อเลยนะคะ ทำอะไรกันเด็กๆ อู้ตื่นลูกตื่นตื่น อู้ยดำน้อยของแม่อ้อนแม่เหรอลูก ฮะ อ้าจ๋าจ๋าอ้อนแม่อีกแล้ว คนสวย ตื่นกันตื่นลูก อันนี้แม่มาปลุกช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายพากันนอนกัน อันนี้นำโชคครับ เห็นแม่มาพากันตื่นหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือหลังบ้าน เอาเอาเอาพ่อตัวดี ทองเอกก็พันขาแม่อยู่เนี่ยค่ะ พี่ชาร์ปพี่ชาร์ปก็ตื่นแล้วเหรอลูก ฮะ อ่ะเดินไปเดินไป ห่างๆกันหน่อย ห่างๆกันหน่อย ห่างกันหอมกัน อ่ะห่างห่างเดินไป อ้วน ไปเร็ว ทางนี้ก็อ้อนแม่ อันนั้นก็โก่งตูดอ้อนแม่นำโชคนะคะ ว้าย หาวหาวหาว วันนี้ก็อากาศร้อนเหมือนเดิมนะคะ อากาศร้อนเหมือนเดิม ดูเขา น้องกำลังนอนแต่งตัวสบาย มาแย่งที่นอนของน้อง ทำแบบนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ จะอ้อนแม่ เห็นแม่ยืนอยู่มุมนี้สำหรับทองสุกนะคะ เอา <laughs> เอาเอาเอาดูชอง ดูเจ้าชอง ดูเจ้าชอง โอ้ย ชองก็อยากอ้อนแม่มั่ง ชองอยากอ้อนแม่มั่งนะคะ ออกมาเกิดกิ้งอ้อนแม่เหมือนกัน ชอง ลักกี้ ชองลักกี้ พี่ซับ แล้วก็ทองสุก แล้วก็ทองเอกนะคะ อ่ะ พี่ทิว พี่ทิว พี่ทิวก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน แล้วก็นำโชคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่อุ้ม เดี๋ยวแม่อุ้ม เดี๋ยวแม่อุ้มแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะรักกันหอมกันลูกหอมกันหอมกันชองกับลักกี้นะคะ อันนี้พี่ทิวของเรา ตอนแรกแม่มาไม่ได้ยิน นอนอยู่นะคะพอแม่มายืนสักพักค่อยมาในบ้านก็ไม่ต่างจากหลังบ้านนะคะ เออเออเออไม่เอาไม่เอาพี่ทองก้อนอยากดมเฉยๆลูก น้ำชัยไม่อยากให้ดมเหรอลูกน้ำชัยไม่อยากให้ดม เมื่อกี้เข้ามานี่กอดกันนัวเนียเลยนะคะเวลานอนกัน ของใครของกลุ่มลายเสือ กลุ่มลายเสือกอดกันนัวเนียเลยเวลาที่หลับที่นอน อ่าแล้วลายวัวก็จะมาพันขาแม่ทำไมล่ะลูก ทางนี้ก็หลับนะคะหลับ ช่วงบ่ายเป็นอะไรที่แบบนี้ค่ะ ลูกๆก็จะพากันหลับไหล พอแม่เข้ามาเอ้านำพาไม่หลับเหรอลูก ฮะ นำพาแม่กิ่งไม่ได้ปิดกรงแล้วนะคะเปิดกรงให้น้องอยู่อิสระแล้วนะคะ แต่น้องก็ยังไม่ค่อยไปไหนค่ะมีเดินเล่นแป๊บๆแล้วก็กลับมาที่กรงเหมือนเดิม สำหรับนำพา อุ๊ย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 แล้วพี่นำชัยล่ะลูก นำชัยจะตามแต่แม่ได้ยังไง ฮะ ตามแต่แม่ต้อยๆเนี่ยเราเนี่ย แต่แม่อุ้มนำชัยนะลูกนะ แต่แม่อุ้มนำชัยครับเนี่ยนอนตากพัดลมไอเย็นเนี่ยลูก แม่เปิดพัดลมไอเย็นให้นะคะเพราะว่าอากาศร้อนมากมายเหมือนกัน อะตุนตุน อากาศร้อนมากสงสารลูกๆค่ะก็เลยต้องเปิดพัดลมไอเย็นให้ทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ อะทำไมทำไม ฮะ อุ้ยตุนตุนนอนตรงนี้นะลูกตุนตุนไม่ต้องไปไหนนะนอนอยู่ตรงนี้นะ นะลูกนะ จะได้ไม่ร้อนนะลูกโอ้ครับครับครับรักลูกรัก เนี่ยค่ะวันๆก็ไม่มีเหงาค่ะเพราะว่า ลูกๆก็จะมาคอยก่อกวนมาคอยอ้อนแม่อยู่แบบนี้ค่ะ สำหรับเด็กๆอ่ะอ่ะกระโดดลงมาละกระโดดลงมาละ ปกตินางไม่ค่อยกระโดดนะคะทีนี้กระโดดลงมาละนำพา เดี๋ยวก็น่าจะค่อยๆคุ้นชินนะคะน่าจะค่อยๆคุ้นชินส่วนคนนี้ไม่ห่างแม่อ้อนแม่ตลอดนำชัย นะครับครับนำชัยเขาจะชอบทำเอ่อมากอดตรงเอวแม่เอามือสองข้างเขากอดเอวแม่แล้วก็ยืดตัวขึ้นมานะคะ เขาจะชอบทำแบบนั้น อ่ะน้องไม่ต้องมาใกล้น้องไม่ต้องมาใกล้ เออไม่ต้องไปยุ่งกับน้องลูกไม่ต้องยุ่งกับน้องนะ นะคนเก่งนะ ดูทองเต็มทองเต็มนอนเต็มโอ่งเลยนะคะ สำหรับทองเต็มของเรานอนเต็มโอ่งเลย วันนี้พวกหนูมาส่งความน่ารักยามบ่ายให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดูพวกหนูนะครับ ขอบคุณครับ คนนี้แม่กิ่งก็ใส่ยาให้อยู่นะคะ ใส่ทาน ใส่ทานใส่ยาที่ผู้ใหญ่ใจบุญส่งมาให้อะค่ะ ใส่ยาที่เป็นยาเชื้อราที่ผู้ใหญ่ใจบุญส่งมาให้ตอนนี้นำพากำลังเดินสำรวจนะคะ เดินสำรวจบ้านไม่มีใครก่อกวน เพราะว่าคนที่บังเอิญที่ชอบก่อกวนนอนหลับอยู่ค่ะ นอนหลับอยู่ นางก็เลยสำรวจซะหน่อยเนาะ อ่ะพี่สาย พี่สาย พี่สายก็เพิ่งตื่นนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ